ถูกกันอีกแล้วนะฮะเข้ากันอีกแล้วนะฮะสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะก็สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนหวยนะฮะหลายๆท่านก็ได้เฮกันนะครับเข้า6งวดติดแล้วนะครับเนาะ นั่นแหละนะฮะลงงวดแรกเข้าเลยนะครับสถิติ6งวดติดก็ไม่รู้ว่าลงงวดถัดไปจะเข้าไหมนะครับส่วนในสูตร2ตัวนะฮะสูตร2ตัวลงงวดนี้งวดแรกนี่ก็ ใกล้เคียงนะครับเนาะหลัก10นี่ก็เป็น0กับ1นะฮะ0กับ1หลักหน่วยนี่เป็น5แล้วก็2นะฮะ5กับ2นะ1 2นะออกมา1 3นะครับเนาะอ่ะมาตามกันใน2สูตรนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นในสูตรเก่าด้วยเนาะอ่ะสูตรเก่านี่กลับเข้ามาเข้าแล้วนะครับ1 3นะครับ อีกสูตรหนึ่งในตรงนี้ก็เนี่ย3ตัวมาตัวเด่นอยู่เนาะ ทั้งก่อนมา5นะล่าสุดก็มา6นะครับเนาะนี่แหละนะครับสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะ สูตรนี้ผมไม่ได้เอาเป็นตัวเจาะนะผมเอาเลขเด่นตรงนี้ไปเป็นเลขเด่นนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรแต่ละสูตรกันนะครับ เสียดายเนาะสูตรลับไม่ได้ลงให้นะครับเนาะ สูตรลับเข้านะฮะผมลืมลงให้นะครับสูตรลับนี่ นะครับเนาะมาถามกันผมก็เลยลืมเลยนะครับเนาะ <laughs> เพราะว่างวดก่อนไม่เข้านะสูตรลับไม่เข้ามา2งวดแล้วเนาะ มันกลับมาเข้าแล้วสูตรลับ นะครับมาดูในสูตรเลขวิ่งกันก่อนเลยนะครับก็3นะครับ ผลที่ออกหวยลาวเนาะออกไปในที่ใน31แล้วก็64นะฮะ นี่นะฮะ มาดูในล่าสุดนะสูตรเลขวิ่งตัวเดียว เอาผลมาทั้งหมดเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ใน75 7 5 3 1 6 4นะครับ ก็สูตรก็จะเอาในหลักแสนนะครับ คูณด้วย5หลักหมื่นคูณด้วย5กับ2นะครับแล้วก็ในหลัก พันคูณด้วย3หลักร้อยคูณด้วย2เนาะหลักหน่วยก็คูณ2นะครับ75เป็น35นะครับ55เป็น25 52เป็น10นะฮะ33เป็น9เนาะ12ได้2นะครับ42เป็น8 5บวก5เป็น10นะฮะ2บวกกับ8เป็น0เหลือ9นะครับ ล่าสุดอย่าลืมบวก5นะเลขคงที่5ด้วย นะครับ9บวกกันกับ5เป็น14เลขวิ่งตัวเดียวนะฮะล่าสุดก็จะเป็นในที่ใน4นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในสูตร2ตัวนะครับงวดที่แล้วนะฮะลงงวดแรกเนาะในสูตรนี้นะฮะ ลงงวดแรกก็พลาดนะครับเนาะนะครับก็จับคู่เป็น0 5 0 2 1 5 1 2นะฮะ ส่วนในผลที่ออกเป็นนะครับในที่3164นี่แหละนะครับมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้นะมาหาในที่ในหลัก10กันก่อนเลยนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะฮะมาทั้งหมดเลยนะฮะก็เป็นในที่7 7 5 3 1 6 4ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนาะ เดี๋ยวมาลงสูตรลับให้นะครับเนาะ มันไม่เข้ามา2งวดผมก็เลยลืมลงให้เลยนะครับ เพราะบัตรบอลลงเหมือนเขานะครับเนาะในใครอยากได้ในสูตรลับบ้างขอคนละ1คอมเมนต์กันนะฮะ ส่วนในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคูณที่2นะหลักหน่วยคูณ3 5 2เป็น10นะฮะ4 3เป็น12บวกกันเป็น2นะเพิ่มแต้มไปเป็น3นะครับในหลัก10หลักหน่วยตัวแรกนะฮะก็นำหลักหมื่นคูณ3หลักพันคูณ2หลักหน่วยคูณ2นะฮะ5 3เป็น15นะครับ3 2เป็น6 4 2เป็น8นะครับ5บวกกันกับ6เป็น11 1บวกกันกับ8นี่ก็จะได้9นะฮะ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็เอาหลักแสนดึงลงมาเป็น7หลักหมื่น5กับ9นะครับแล้วก็หลักร้อยเป็น5 5 5เป็น25นะครับ5 9เป็น45 1 5ได้5นะครับ5บวก5เป็น10นะฮะ7บวกกันกับ5เป็น12นะ2 3 9 2นะฮะ2 3 9 2 3 3ตัวเป็น2 9 2 2 3 9 3 2เนี่ยก็ไม่แน่อาจจะออกเหมือนหวยไทยก็ได้นะครับ สูตรนี้ลงวันที่2นะวันที่21วันพระพร้อมเนาะวันพระไม่แน่เป็นเลขเบิ้ลหรือเปล่า ลงงวดแรกนะฮะ งวดแรกไม่เข้านะ มาแค่1ใกล้เคียงนะฮะ เราดูในงวดที่2ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนในสูตรเก่านะในสูตรเก่าก็กลับเข้ามาเข้า นะครับ ลง 2-3 งวดเนาะมางวดที่4นะเพิ่งจะเข้านะฮะในงวดที่4 3 1 6 4นะก็มาในที่ในตัวกลับนะฮะก็เป็นที่ใน1 3 8 ชุดเนาะในสูตรนี้ เนี่ยมันชนกันก็ตัดไปไม่กี่ชุดนะฮะ ในวันที่19ส่วนวันที่21นะฮะได้เลขไหนมาดูสูตรกันนะฮะเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมเลย นะครับผล ว่าเดียวเป็น7 5 3 1 6 4 ก็นั่นแหละนะครับใครอยากได้ในสูตรลับก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าเห็นคอมเมนต์มาเยอะนะเดี๋ยวผมเอาสูตรลับลงให้เนาะ ส่วนในที่ในหลัก10เนี่ยตัวแรกหลัก10นะ2ตัว ก็นำในที่ในหลักพันคูณ3หลักร้อยคูณ2นะ3 3 3เป็น9เนาะ1 2ได้2บวกด้วยเลขคงที่7ด้วยเนาะ2บวกกับ7ได้9 9บวกกับ9เป็น18เพิ่มแต้ม นะเป็น9หลักหน่วยตัวแรกนะครับ2ตัวแรก หลักแสนหลักหมื่นเนาะ7 8 7 8เป็น56นะ9 5เป็น45จะบวกกันได้0นะเพิ่มแต้ม หลักหน่วยตัวที่ในชุดที่2นะฮะ ก็นำหลักแสนหลักพัน79เป็น63นะ39เป็น27 3บวกกันกับ7นี่ก็จะเป็นในที่ใน0ลดแต้มไปเป็น9 8 9 0 1 0 9 8 9 0 1 9 0เนี่ยชนกันอีกแล้วนะเมื่อก่อนชนกันใน2ก็ตัดออกไปเลยก็ได้เนาะเนี่ยเอาแค่ ใน8 8 1 8 0 8 9เนาะ9 1 9 9 9 0นะ สองสูตรนี่เป็นเลขเบิ้ลทั้งนั้นเลยนะครับเนาะเนี่ยจับในสูตรนี้8 9 8 0 8 1 9 9 9 0 9 1เนี่ยเนาะสูตรเมื่อกี้ก็ได้เลขเบิ้ลนะครับเนาะ สูตรนี้ก็มีเลขเบิ้ลเหมือนกัน ลองดูว่าจะมาในสูตรไหนนะครับ ก็ สูตรนี้นะครับเอาแค่ในเลขเด่นตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามัน3ตัวเนี่ยมา1ตัวนะฮะ ถ้าเอาแค่หลักหน่วยนะครับ ถ้าเอาแค่หลักหน่วย เอาแค่หลักหน่วยในสูตรนี้เดี๋ยวเด้อ7 5 3 1 6 4หลักพันหลักสิบ5 9หลักหน่วย9 3 5เป็น15 6 5 30 6 9 54 4 9เป็น36ตัดได้5 4 5 6ได้4 5 6 4 5 6เอาแค่เลขวิ่งแล้วกันนะสูตรนี้ตัวเจาะมันไม่เข้านะครับก็ก่อนมา6นะเนี่ยชนกันในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวด้วยเนาะ มา7ก็มีในงวดนี้นะที่ไม่มา มันออกเบิ้ลเนาะ เนี่ย นะตั้งแต่ลงมานะในงวดแรกเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย4 5 6เวลาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4 5 6แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็เดี๋ยวมาลงสูตรลับแล้วกันนะใครอยากได้ในสูตรลับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ